สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม ROM Classic เหมือนเดิม วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคการออฟแมวนะครับว่าออฟแมวยังไงให้ได้ stat ที่เราต้องการแบบเป๊ะๆทุกแถวเลย วิธีนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เล่นไปประมาณนึงแล้ว พอจะมีของออฟสี่ไว้ใช้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่ายังรู้สึกว่าออฟมันเนี่ยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยพอใจในออฟบางแถวนะครับ หรือไม่ก็คนที่อยากจะทำออฟให้มันสวยๆเลยตั้งแต่ชิ้นแรกจะได้ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาบอก สอง วิธีนะครับ โดยวิธีแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ทุกๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ส่วนอีกวิธีผมคิดว่าอาจจะยังมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเค ผมขอเกริ่นก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ การที่เราจะสามารถออกเป็นออฟสี่แบบนี้ได้ มันจะเกิดจากการรวมของสอง stat นะครับ อย่างเช่นในหน้าจอเนี่ยครับ อย่างของอันนี้ของผม ถ้าผมอยากจะได้เป็นอ่า physical damage reduct เนี่ย ผมก็จะต้องหาออฟแมวที่มันจะเป็นอ่า critical กับ dex เนี่ยครับมารวมกันอ่าตามหน้าจอนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็น critical กับ def บวกกัน มันก็จะออกมาเป็นออฟสี่แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะใช้เอ่อออฟสี่เป็นอ่า physical damage reduct นะครับ ตัว stat ที่เป็น critical กับ def เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือจะต้องล็อกเป็น สอง ค่านี้ไว้เลย ก็วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีนี้ก็หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เป็นปกติอยู่แล้ว ก็คือการรี status ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าตัวอ่า combo เนี่ย combo ของออฟแถวสี่ออกนะครับ เป็นอันอื่น อย่างเช่น อันนี้ผมอยากจะได้เปลี่ยนจาก Attack เนี่ยเป็นตัว Damage Reduct แบบนี้นะครับ ผมก็สามารถเนี่ยครับกดมาที่ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยอันที่สาม กดมาปุ๊บ เราก็สามารถกด Reset นะครับ โดยใช้หินดำนะครับหนึ่งอัน เราก็สามารถกดไปเรื่อยๆนะครับ กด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 ไปจนกว่าเนี่ยมันจะออกเป็น Damage Reduct แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยผมเห็นเนี่ยบางคนกดไปแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ออกที่ต้องการสักที เพราะว่าผมก็คิดว่าเนี่ยค่า stat บางอันเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะออกยากกว่าเพื่อนนะครับ ผมก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งมานำเสนอนะครับ โอเคครับ มากันที่วิธีที่สองครับ โดยวิธีที่สองเนี่ยผมก็จะเอามาเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆที่ไม่ชอบวิธีแรกนะครับ โดยวิธีที่สองนะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยเล็งไว้ก่อนว่าเพื่อนๆอยากได้ออฟอะไร อย่างถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากได้ออฟเอ่อเป็น Magic Reduct อันนี้นะครับ เป็น Vit กับ M-Def เนี่ย ส่วนอีกแถวหนึ่งเนี่ย เนี่ยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ค่อยพอใจเนี่ยไม่อยากได้เป็น Healing อยากได้เป็นอย่างอื่น เพื่อนๆก็มาเลือกเลยนะครับว่าอยากได้อะไรที่มันไม่ใช่เป็น Vit กับ M-Def นะครับ สมมุติผมอยากได้เป็น Max เอช พี Max เอช พี เปอร์เซ็นต์อันนี้นะครับ ผมก็จะจำไว้ก่อนนะครับว่าโอเค อยากจะได้เป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ทีนี้ผมก็จะไปดูในตลาดนะครับ โอเค พอเรามาอยู่ในตลาดเนี่ย ผมจำไว้แล้วว่าผมเนี่ยอยากได้ Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ทีนี้ผมก็จะมาไล่ดูนะครับว่ามันมี Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ไหม โดยเงื่อนไขก็คือมันจะเป็นที่ต้องติด off สี่ ตรงนี้ด้วย แต่เราจะไม่สนนะครับว่า off เนี่ยมันจะเป็น off ขั้นต่ำหรือว่าจะเป็น off ไม่ตรงสายหรืออะไรก็ได้นะครับ อย่างน้อยอะแค่ให้มันมีติดเป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ อันนี้ครับผมก็จะไล่ดูไปไล่ดูไปนะครับ เนี่ยอ่ะชิ้นไหนติดเป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์บ้าง นี่นะครับผมก็ไล่ดูไป โอเคครับนี่นะครับผมหาเจอแล้วนะครับนี่เป็นตัวนี้ โดยเราจะมองแค่ตัว Max เอช พี เปอร์เซ็นต์เราจะไม่สนใจเลยนะครับว่า off สี่เนี่ยมันจะเป็น off อะไรจะเน่าขนาดไหนจะตรงสายหรือไม่เราจะไม่สนใจ ขอแค่ให้มันมีเป็น off สี่อะไรก็ได้ แล้วก็เป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์เป็นพอ เสร็จปุ๊บพอเราหาเจอเสร็จปุ๊บเราก็ดึงมาครับ โอเค พอเพื่อนๆดึงมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วต่อไปก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาใช้ตั๋วเป็นตัวตั๋วออฟแมวแบบนี้นะครับ พอเรากดใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีขึ้นมาให้ล็อกนะครับ เป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราสามารถล็อกได้เลย มันก็จะใช้เป็นตัวหินดำนะครับหนึ่งก้อน ซึ่งพอเพื่อนๆกดใช้ตัวตั๋วไปนะครับ มันก็จะออกเป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วก็จะออกมาเป็น off สี่เนี่ยแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะได้เป็นตัว M Damage หรือว่าเป็น Magic Reduct เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องไปลุ้นเอา หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากลุ้นนะครับ ก็ใช้เป็นตัวอ่าตั๋วเนี่ยการันตีไปได้เลยนะครับว่าจะเอาออฟอะไร นี่นะครับ เป็นแบบถ้าผมอยากได้เป็น Magic Reduct เนี่ย ผมก็ใช้ตั๋วตัวนี้ไปเลย ก็จะได้เป็นการันตีไปเลย แล้วก็มี Max เอช พี เปอร์เซ็นต์ติดไว้ด้วย ถามว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ มันถึงมีให้มาล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองมาอ่านตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงข้อ สี่ มันจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆใช้ตั๋วนะครับในการออฟออฟให้กับอุปกรณ์ที่ติดเป็น ออฟ สี่ อยู่แล้วเนี่ย จะสามารถล็อกส่วนออฟแมวแถวที่ไม่ได้เกี่ยวกับการ combo กันแล้วกลายเป็น ออฟ สี่ ได้นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ตัว ออฟ สี่ จะเป็น Vit กับ M Def ใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถล็อกอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้เป็น Vit กับ M Def ได้นะครับ ก็ซึ่งจะเป็น Max เอช พี เปอร์เซ็นต์เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสุ่มเจ้าตัว Max เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่มันจะได้ออฟตรงสายแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆก็จะต้องมาลุ้นเจ้าตัวนี้เองนะครับว่าเออมันจะออกเป็นออฟสามหรือออฟสี่หรือว่าเป็นออฟที่เราต้องการไหม ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมก็มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ก็คือว่าถ้าสมมุตินะครับผมอยากจะได้ตัวออฟสี่เป็นตัว Magic Reduct ใช่ไหมครับ แล้วผม ล็อกเจ้าตัวนี่นะครับ M Def เนี่ย ซึ่งมันสามารถ combo กับ Vit เนี่ยกลายเป็นตัว Off Magic Reduct ได้ แล้วสมมุติเนี่ยผมกด Off ไปนะครับ มันจะมีโอกาสออกเป็น Off ตรงสายนะครับ ออกเป็น Off Magic Reduct เนี่ยจะมีโอกาสออกมากขึ้นไหม หรือว่าเท่าเดิม หรือว่าจะออกน้อยลงยังไง อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนอื่นจะได้รู้ด้วย สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะทำวิธีที่หนึ่ง กดแป๊บเดียวออกออฟที่ต้องการเลย หรือบางคนอาจจะกดไปเนี่ยไม่ได้สักที ไปทำวิธีที่สองอาจจะได้ตรงตามที่ใจต้องการ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบวิธีไหน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ